สวัสดีค่ะทุกคนก็พบกับพี่ไอวิวแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ไอวิวก็จะมาสอนแบบทำตาผีนะคะ คือแบบน่ากลัวมากอะทำตาผีนะ น่ากลัวไม่น่ากลัวไม่รู้อะเออกดไปที่ head เลยทุกคนกดตามพี่ไอวิวเลยนะคะ เนี่ยพี่ขอซูมก่อน อ่ะซูม <laughs> ไกลเกินอืมอ่ะแล้วก็กดไปอันสุดท้ายเลยนะคะ กดที่ head แล้วกดอันสุดท้ายอ่ะจะไม่สอนอะไรมากนะ อ่ะ ก็ปรับให้มันเลื่อนไปตรงตา แล้วก็ เออทำให้เป็นสีดำนะคะ สีดำสนิท อ่า เพิ่มความหลอนเข้าไปอีก ทำตาเหลือกด้วย อ่า อ่ะ ก็ยิ้มนิดนึง อ๋อ ก็ประมาณนี้นะคะ อย่างสมมติพี่วิวอะจะไปฆ่าคนใช่ไหม อ่า เดี๋ยวก่อนนะ เพิ่มพ็อปในมือก่อน มีดดีกว่า พ็อปในมือเฮ้ยชอบแบบเพิ่มพ็อปอะมันจะแบบดูสมจริงมากขึ้นนะทุกคน อ่ะสมมติพี่จะไปฆ่าคน อ่ะ นี่พี่กำลังฆ่าคนอยู่นะ ฆ่าแบบ โอ้โห ฆ่าแบบ ฆ่าแบบ ก็หลอนอยู่นะ เนี่ย เอาไปทำละครผีได้นะคะ เอาไปทำละครผี อ่ะ นี่เดี๋ยวพี่จะแบบเพิ่มบรรยากาศเข้าไปนิดนึง พี่จะเพิ่มบรรยากาศเข้าไปนะคะ อ่ะ ไม่ต้องทำตามก็ได้นะ ไม่ต้องทำตามก็ได้นะคะทุกคน ก็แค่แบบ เออ จะเอาไปแต่งหน้าปกอะไรเงี้ยทุกคน อ่า เข้มๆหน่อย อ่า ก็ อ่า ประมาณนี้นะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ ทุกคน พี่มาสอนแค่นี้นะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย